สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า เมื่อคุณเงียบหายไปนะคะ เขาอยากพูดอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อืม balance แสดงว่าเขาอยากกลับมานะคะ คนคนนี้อาจจะมีประเด็นนะคะ อาจจะเคยทะเลาะ หรือเคยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจก็ได้นะคะ อยากที่จะทำให้มันถูกต้องชัดเจนก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ต้องการความชัดเจนก็ก็ได้นะ เห็นไหมมันมีความ balance นะ อยากจะปรับตัวเข้าหาคุณก็ได้นะคะ หรือหรืออยากที่จะเป็นผู้ให้บ้างนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้ฝ่ายเดียวอะนะ จนเขารู้สึกว่าเหมือนเหมือนอยากกลับมานะคะทำให้มันถูกต้องทำให้มันชัดเจนนะ อืม อืม service เห็นไหมเขาอยากที่จะดูแลนะคะ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยดูแลหัวใจคุณเลยก็ได้นะคะ อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ นะไม่เคย ไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณก็ได้นะคะ อยากจะทำอยากจะให้อยากจะมาดูแลหรืออยากที่จะให้ เรียกอะไรอยากที่จะให้การเยียวยาคุณให้มากกว่านี้นะคะ อยากที่จะ support ก็ได้นะ อาจจะเคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้ หรือเคยไม่ใส่ใจ หรือเคยไม่สนใจคุณอะนะคะ อยากจะกลับมา take care หรือว่าสนใจคุณให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้ๆกันนะ เห็นไหมที่ผ่านมาไม่ไม่อาจจะ อาจจะไม่ใส่ใจไม่ดูแลคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะอยู่ใกล้ๆนะคะ หรืออยากที่จะ ดูแลคุณให้มากกว่านี้ เป็นห่วงคุณให้มากกว่านี้นะ เห็นไหมอยากที่จะกลับมานะคะ แต่กลัวคุณปฏิเสธนะ กลัวคุณไม่สนใจเขา ตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดนะคะกำลังคิดมากกำลังตัดสินใจนะ ว่าจะทำยังไงดีนะ จะติดต่อคุณมาดีไหมหรือจะเข้ามาหาคุณ หรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูด คือเขาคิดอะนะ กลัวคุณไม่ต้อนรับ หรือกลัวคุณปฏิเสธ หรือกลัวคุณไล่เขาอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคิดมากนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในหัวเขานะ กลัวคุณปฏิเสธนะ กลัวคุณไม่ชอบเขานะ นี่เห็นไหมเขารู้สึกผิดมาก แสดงว่าคนคนนี้อาจจะเคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเสียใจมากนะคะ เขารู้สึกผิดนะ ได้แต่คิดนะคะ ถึงคุณก็ได้นะ เศร้ามากๆเลย อืม อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม เหมือนเขาสำนึกผิดรู้สึกผิดอะเศร้ามากๆเลย อืม คุณทำให้เขารู้สึกดีนะคะ เขาสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณมันเป็นพลังงานที่แบบดีมากๆเลยนะคะ คุณทำให้เขามีพลังงานของความสุขนะคะ เปิดเขาเรียกอะไรอะ เหมือนคุณทำให้เขามีมุมมองใหม่ๆนะคะ เปิดรับอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เข้าใจอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืมหรือได้เรียนรู้นะคะ พลังหลายสิ่งหลายอย่าง คือคุณทำให้เขามีพลังอะนะ เหมือนเขาเขาเขาอยากกลับมานะคะ อืมอยากให้คุณเข้าใจเขานะ เขายังสัมผัสได้นะคะว่า คุณกับเขามันเหมือนมีสื่อวิญญาณอะเขาเรียกอะไรไม่ใช่สื่อวิญญาณแบบนั้น มันเหมือนมีจิตวิญญาณ มีพลังความรู้สึกที่ สัมผัสถึงกันได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณมีพลังบวกนะคะ มีพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่ามัน มันมหัศจรรย์หรือมันพิเศษสำหรับเขามากๆเลยนะ อืม เนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมหัศจรรย์อ่ะ มิราเคิลนะคะ มันเหมือนแสงไฟอ่ะ แสดงว่าคุณมีแรงบันดาลใจนะคะ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ที่เขารู้สึกว่า เขาสัมผัสได้นะคะ แล้วมัน คุณไม่เหมือนใครอ่ะนะ มหัศจรรย์มากแบบว่า อืม แสดงว่าเขารู้สึกว่าคุณมีพลังงานของธาตุไฟสูง หรือมีพลังงานของความอบอุ่น มีพลังงานของการเริ่มต้นอ่ะ อยู่ด้วยแล้วมีมีมีความสุขนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากที่จะทำตัวให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหม เออ อันนี้ด้วยมันเป็นพื้นสีเหลืองเนาะ แม่หมอก็มองว่า มันมีพลังงานของการอบอุ่นจริงใจเป็นมิตรอย่างเงี้ยนะ หรือร่าเริงสดใสอ่ะนะ ดูอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมีแรงบันดาลใจอ่ะ อืม อืม เห็นไหมคนคนนี้อาจจะไม่มีเวลาดูแลคุณก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ใส่ใจนะคะ บางคนเขาอาจจะทำงานเยอะหรือมีธุระหรือว่าเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขามีเรื่องราวหลายอย่างนะคะ ให้เขาโฟกัสเนี่ยเขาก็เลยไม่มีเวลาสนใจคุณก็ได้นะคะ เห็นไหม อืม หรือว่าคนคนนี้งานยุ่งมากๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากกลับมาอยากดูแลนะ อยากให้อยากให้ความสนใจ อยากให้ความใส่ใจคุณนั่นแหละเนาะ โอ้โห คนคนนี้เขาได้แต่คิดถึงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเก็บตัวนะคะ คุณเงียบ คุณหายไปเลยอะนะ อืม มันทำให้เขารู้สึกว่า อยากรับรู้นะคะ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนเนี้ยเหมือนคุณกับเขาน่าจะเงียบ น่าจะหาย บางคนจบกันไปแล้วนะ อืม เนี่ย เห็นไหม ความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ที่ไม่เห็นค่า หรือเคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาเปรียบแล้ว หรือว่า หรือว่าเห็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบอ่อนแอกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่า แบบ เขาอาจจะเคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเคยรู้สึกว่า ใช้อำนาจนะคะ หรือมองมองคุณเป็นเขาเรียกอะไรนะ มองคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าจะทำอะไรก็ได้อะนะ เขารู้สึกนะ เขาก็เลยรู้สึกผิดไง คนคนนี้นะ อืม เนี่ยเห็นไหม อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหยื่อนะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า โดนกระทำฝ่ายเดียว หรือโดนทำร้ายฝ่ายเดียว เห็นไหม อันนี้รู้สึกผิด ไม่งั้นเขาก็คงไม่รู้สึกผิดหรอกนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่ามองคุณผิดไปก็ได้นะคะ อาจจะเคยทำร้ายความรู้สึกคุณนะ เนี่ยอยากกลับมานะคะ อยากที่จะมาง้อนะ เออ คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะ เป็นคนที่ เขาต้องการอะนะ อืม คุณมีจิตวิญญาณที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ในความคิดอะนะ อืม เป็นความสุขนะคะ เป็นความปรารถนาดีมากๆนะ เหมือนเขารู้สึกว่า คุณเก่งอะนะคะ เหมือนคุณสามารถที่จะรับรู้หรือคุณเป็นคนหรือคุณสามารถที่จะคิดอะไรได้หลายๆอย่างก็ได้นะคะ เหมือนคุณมี เรียกมีพลังงานหลายๆอย่างที่มันซ่อนอยู่อะเออคุณเป็นคนที่มีมีความสมบูรณ์หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่าเออมันมัน perfect สำหรับเขานะ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนมีคนอีกคนซ่อนอยู่ในความคิดอะแสดงว่าคุณมีความคิดที่ซับซ้อนนะคะ เก่งแล้วก็ เรียกอะไรฉลาดแล้วก็มีความแบบ perfect อะนะเขาชอบคนคนเนี้ยอืม เห็นไหมคุณซ่อนตัวตนนะเนี่ยตัวตนของคุณอะ สีน้ำเงินเนี่ย อืม เนี่ยภายนอกของคุณเห็นไหมมันเป็นสีสีแดงอะเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะแต่สีน้ำเงินมันเป็นเหมือนความมั่นคงเนาะ เออเป็นเหมือนความมั่นคงเป็นเหมือนความ แบบภายนอกคุณดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะแต่ภายในใจคุณเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็จริงจังมากๆนะ อืมเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะแต่เป็นคนที่ perfect สำหรับเขาเขาเขาสัมผัสได้นะคะ อืม เนี่ยเห็นไหม คุณกับเขานะคะมันเหมือนพรหมลิขิตอะนะ ได้มาเจอกันนะคะมีความแตกต่างกันมากนะคะ บางคนเคยผ่านการแต่งงานหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือเขารู้สึกว่าคุณเป็นเรียกอะไรขาวกับดำอะนะมันมีความแตกต่างอะนะ อืมอีกคนอาจจะมีประสบการณ์สูงนะคะหรือเป็นคนที่ มีหลายสิ่งหลายอย่างแบบมีเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแพรวๆอะเห็นไหมเนี่ยเหยื่อเคย เนี่ยอันนี้สีขาวอันนี้สีดำอะนะ อืมรู้สึกว่า อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านความคิดมากๆนะคะจนเขารู้สึกว่า เออมันมันแตกต่างอะนะต่างต่างทางเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะคะหรือมีอะไรหลายๆอย่างมันเป็นขาวกับดำเลยอะนะ ถ้าไม่ใช่ความคิดก็อาจจะเป็นแบบเชื้อชาติหรืออาจจะเป็นแบบ ประสบการณ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมมีความแตกต่างแต่มาเจอกันได้นะคะเป็นเดซินี่เป็นแบบ พรหมลิขิตนะคะ มีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโดนจิตโดนใจก็ได้นะคะให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะเขารู้สึกได้มันเป็นเดซินี่มันเป็นแบบ อืมพรหมลิขิตอะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณกับเขาจะได้มาได้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่เขารู้สึกว่า เหมือนเขาไม่เหมาะกับคุณอะเห็นไหมขาวกับดำอะ อืมมันมีความแตกต่างกันมากเกินไปนะคะ เขาอาจจะเคยเอาเปรียบคุณก็ได้นะคะ หรือเคยมองเห็นคุณเป็นเหยื่ออะไรประมาณนี้นะ เห็นไหมคุณมี คุณมีปัญญาญาณนะคะ คุณมีคุณมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ มีประสบการณ์สูงนะคะ ผ่านการเรียนรู้นะคะ ผ่านประสบการณ์อะนะ ผ่านผ่านความคิดที่แตกฉานแล้วก็ เรียกอะไรอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณผ่านการเรียนรู้อะนะคะ จนจนมีจนเป็น wisdom แล้วอะนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้หรือชอบหาความรู้หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์ในในทางด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญอะนะ เป็นผู้มีความรู้ ทางด้าน วิชาการนะคะ หรือแขนงใดแขนงหนึ่ง คือเป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆอะนะ เห็นไหม เออเป็นคนที่เป็นผู้รู้อะนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นั่นแหละนะคะ wisdom เนาะ อืมเป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต นะ เป็นคนที่ คืออะไรเข้ามาคุณก็คุณก็ดูไม่หวั่นไหวแล้วอะ เป็นคนที่ข้างในมันก็เรียกอะไรนะ ปล่อยวางแล้วก็ได้นะคะ มีจิตวิญญาณที่อิสระแล้วนะ เห็นไหมข้างในมันเป็นแบบรูๆ แสดงว่าเป็นแบบ คือแบบจิตวิญญาณแบบว่า เหมือนเสียสละ เหมือนเป็นผู้ให้อะไรประมาณนี้ไปแล้วก็ได้นะคะ บางคนนะ อืม เห็นไหม คนคนนี้เหมือนอยากให้คุณมั่นใจนะคะ อยากให้คุณมั่นใจในตัวเขาก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณยังลังเล หรือคุณยังรู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณต้องทำที่คุณต้องเลือกนะคะ อืม ตอนนี้คุณกำลังสับสนก็ได้นะคะ อาจจะกำลังสับสนนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องการนะคะ เขาก็บอกไพ่ก็บอกว่าแบบว่าให้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใน บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็ต้องแบบมันมาทีละอย่างอะนะคะ สิ่งสำคัญหลายๆอย่างที่คุณต้องการนะคะ บางทีบางอย่างมันก็ต้อง มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม เนี่ยเห็นไหม คุณกับเขานะคะ สัมผัสได้นะคะ มีจิตวิญญาณตรงกันนะ โซเมท เห็นไหม เขารับรู้ได้นะคะ ว่าคุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่นะคะ คุณเป็นคนที่ใช่นะคะ เหมือนมันดึงมันมีพลังดึงดูด มันมีแรงดึงดูด มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ อืม โซเมท โอ้โห แสดงว่าตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ คุณอยู่ในใจนะคะ ในหัวเขามันมันมีคุณอะนะ คุณคือคนที่ใช่นะ เนี่ยเห็นไหม forgiveness แสดงว่าทะเลาะกันแน่ๆ เขาถึงอยากให้คุณให้อภัยนะคะ อยากให้คุณแบบยกโทษให้เขานะ อืมประนีประนอมหรือว่า แบบดีกันเถอะประมาณเนี้ยนะคะ เห็นไหมดูมีความต่างวัยกันสูงนะ อืม ต่างวัยต่างเชื้อชาตินะคะ เห็นไหมเขารู้สึกว่าอยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากที่จะทนุถนอมนะคะ คนคนนี้ภายนอกนะคะก็อาจจะดูมีอายุนะคะ หรืออาจจะดูมีความแตกต่างนะคะ กับคุณก็ได้นะคะ หรือใครๆอาจจะแบบไม่ เขาเรียกอะไรเขาไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แต่รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆคุณแล้วมันมีความอบอุ่น มันมีความสบายใจนะคะ เหมือนเขาอยาก ให้คุณมาซบมาอ้อนนะคะ อยากให้คุณมากอดเขานะ เนี่ยเห็นไหมเขารู้สึกเสียใจมากนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องจบกันนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องเลิกรากันอะนะ เขาเสียใจมากๆนะ ตอนนี้ อืม เนี่ยดูมีความต่างวัยสูงนะ แต่เขารู้สึกว่าอยากที่จะเรียนรู้นะคะ อยากที่จะมีคุณ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ อืม เนี่ยเขาอาจจะเคยทำร้ายความรู้สึกคุณก็ได้ หรือเคยเขาเรียกอะไรใช้อำนาจหรือว่าใช้ ใช้จิตวิทยาหรือใช้เขาเรียกอะไรนะ ดูมันมีประสบการณ์ที่ต่างกันอะนะเขาอาจจะเคยแบบ เคยทำร้ายคุณหลายๆอย่างเลย คือเขามองคุณเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเขาจะทำอะไรก็ได้อะนะเขาเคยมองคุณแบบนั้นอะนะ อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณประมาณเนี้ยนะ อืม หรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่า เออ มันแบบ อาจจะรู้สึกผิดเนาะไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณอะไรประมาณนี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า มันแตกต่างกันมากอะนะ อืม เนี่ยเห็นไหมเขาอยากให้คุณยอมรับนะคะ บางสิ่งบางอย่างน่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะกลับแบบเขาเรียกอะไรอะมันสูญเสียไปแล้วนะคะ มันมันเป็นแค่บางส่วนนะ อืมมันมันส่วนที่เสียไปอ่ะ มันเล็กน้อยนะคะ ไม่อยากให้คุณต้องสูญเสียความเป็นตัวเองหรือสูญเสียตัวตนนะ อืมบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ที่คุณมีมันมันก็เยอะมากประมาณเนี้ยนะเห็นไหม มันมีการแบ่งเค้กแสดงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เสียใจนะคะ หรืออาจจะเคยสูญเสีย หรืออาจจะเคยรู้สึกแบบน้อยใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ เห็นไหมให้คุณยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมไม่อยากที่จะให้คุณเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเหมือนจิตวิญญาณออกจากร่างแสดงว่า เขารู้สึกว่าคุณแบบสูญเสียความเป็นตัวเองหรือว่า เรียกอะไรรู้สึกเสียใจมากๆเลยประมาณเนี้ยนะ แต่ว่ามันเขาบอกว่า มันเล็กน้อยมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณแบบยอมรับนะ เนี่ย อยากที่จะให้คุณกลับมานะคะ คนคนนี้ไม่อยากที่จะให้คุณ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขานะคะ ต้อง ต้องจบกันนะคะหรือต้องห่างกันอะนะ ยังอยากที่จะมีคุณนะ อืม เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเก่งนะ คุณสามารถที่จะรับรู้เรียนรู้หรือว่าเข้าใจอะไรหลายๆอย่างหาทางออก แก้ปัญหาได้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากนะ อืม คุณเป็นคนที่เห็นทางออกนะคะ เข้าใจปัญหาเห็นไหม คุณมีกุญแจนะ เออ คุณเป็นคนที่เก่งอะ่ะ เนี่ยเขาสัมผัสได้นะคะ รับรู้ได้นะ คุณเป็นคนที่ทำเรื่องยากๆนะคะ ให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ เห็นไหม มองปัญหาให้เป็น เขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากนะ อืม หาทางออกได้นะ เนี่ย เขารู้สึกเสียใจมากตอนนี้นะ เนี่ย อยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แต่กลัวแบบคนมองไม่ดีอะนะ มันเป็นการกอสซิบก็ได้นะคะ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เขารู้สึกว่า มันมีคนจับจ้องมองเขาอยู่นะ อืม เนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เห็นไหม แสดงว่าเขาเคยทำร้าย ความรู้สึกคุณหรือว่า เรียกเคยเอาเปรียบคุณก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม หวังว่าฉันจะปฏิบัติตัวต่อคุณดีขึ้น เห็นไหมเนี่ย เขาไม่เคยสนใจคุณก็ได้ เมื่อก่อนอาจจะเคยทำร้ายหรือเคยเอาเปรียบคุณหรือเคยมองคุณเป็นแบบ เป็นเหยื่ออะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันพังอ่ะ เออ เหมือนเขารับรู้ เหมือนเขา เข้าใจละ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหน ที่จะปล่อยคุณไป เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ที่คุณกับเขาต้อง ต้องเลิกกันอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนที่คุณชอบหรอก ไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกว่าใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ชอบเขาหรอก เนี่ยเราเราต้องปล่อยกันไป เห็นไหม อืม ตอนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลกันแล้ว น่าจะห่างกันนะคะ เนี่ยเขาบอกว่า I love you เขารักคุณนะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขารักคุณนะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปค่ะ โอ้อยากเดินทางมาหานะคะ อยากพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะ อยากให้คุณเดินทางนะ เชงเนี่ย อยากให้คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเห็นไหม คุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ movement อันนี้ change นะคะ journey change โอ้โห คุณจะได้จะไปผจญภัยหรือได้เดินทางหรือได้ท่องเที่ยวนะคะ หรือได้โยกย้ายงานนะคะ โยกย้ายบ้านนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็น travel อ่ะ อาจจะเป็นการท่องเที่ยวก็ได้นะ เออ มันมี change มันมีโยกย้ายอะไรหลายๆอย่างก็ได้ อาจจะโยกย้ายงานนะคะ อืม แต่อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือคนคนนี้อยากมาหาคุณนะ โอ้ letter อยากส่งอีเมลนะคะ อยากส่งจดหมาย อยากส่ง message อยากโทรหาคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คนนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ